เอาครับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้มาใส่หนูครับผม ไม้ครับมื้อนี้ไม้ข้างทางครับผม ใส่หนู อ่าหลังฝนตกครับผมมันจะมีหนูบ่ อ๋อ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมแต่ว่าวันนี้ บ่มีขวยครับ <laughs> เอาครับกลับสวัสดีนะครับเด้อ เจอกันกับบ่าวตี้ครับผมมื้อนี้พาหาหนูเดี๋ยวครับผม หาหนู เบิ่งมีห้อยกัดมีห้อยกินบ่ครับผม ครับ เดี๋ยวมาแรง ลุ่นกันครับผมมาแรง ใส่ข้างทางผมใส่ข้างทาง ข้างทางนะครับผมอาจจะคนที่มองขามหรือบ่มองขามบ่ฮู้ล่ะครับคือใส่ฉี่เก่าเขาบ่ฮู้ <laughs> เราลุ่นกันนะครับแรงนี้ครับผม ครับ เราเราลุ่นกันครับผม สวัสดีครับวันนี้
เฮ้ยสามหลังซ้อนพี่ มาครับ
มา ดักหนูครับผม มากับพานรัดครับผมวันนี้ อ่าครับหลังแรกครับผม
หลัง หลังแรกก็ถึกไปแล้ว
อ่าครับ
นี่ก็ถึก
ใส่สวยครับ หมันมัน
อีกหลังหนึง
หลังแรก
นั่น
ติดใกล้ๆกันแล้วครับผม เอ้ใส่สวยเลย <laughs> หมันครับหมัน
ไม่จะคาบ โอ้ขับกลับเจอ ว้าว
<laughs> กัดเล็กบ่
กันเด็ก
ยามสองหลังแรกถึงแล้วครับผม สองแต้ม ถึกสองตัวตัวหนึ่งตายครับ <laughs> ตัวหนึ่งถึกหาง มาแบบใดเนี่ย
สามหลังเลยที่โตแล้ว
สามหลังสี่ตัวครับผม โชว์โชว์
เดี๋ยว
ว้าหมันเลยครับผม
คนที่หมานครับ
<laughs> หมันคือเขา
อ่า
นะครับ ใส่หนูอยู่ข้างทาง
มีแต่หนูรุ่นนี้แหละ
ข้างถนนครับผมบ้านคน พร้อมครับผม <laughs> หนูบ่อยู่ไกลหรอกครับอยู่ใกล้ๆบ้านคนนี่แหละ <laughs> นะครับรอ ชมอีกหลังต่อไปครับผม
ที่
นะครับ
สวย
ถึงแล้วครับผม เอฟครับอันนี้บักเอฟ <laughs> ใส่ใส่เอฟครับผม ไอ้ ไงครับ เอ้ย ไซส์ใหญ่ ไฟกระพริบครับ <laughs> รุ่นนี้ไฟกระพริบเลย มันครับผมมันนี้มัน
ดูที่กี่ตม เก็บกี่ตมนี่ครับ
เป็นข้องปูน
อืม ต้องสูงมันห้อยมันกัดหญ้าไร
นะครับรอลุ่นต่อไปอีกครับผม
มีไม่ได้ใส่
ของเอียง ฮะ เนี่ย อันอันนี้มันของเจ้าบนเอียง
บ่
อืมหลังนี้กัน
มันลัน
อ่าหลังนี้บอลลันครับผม ลันเตะ หนู ถึงแล้วครับผม ใส่บ่ใหญ่เท่าไหร่
แต่คนดำปิด
<laughs> ใส่เล็ก
ใส่เล็ก นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่น่อง
ง่าย มา เบิ่งหลังต่อไปครับผม หลังนี้มาโดน
อันนี้ก็บ่โดน อันนี้กลับหาย
กลับหาย
ไปใส่
ต้องต้องโดนแทะ
แม่นอยู่นี่บ่กลับ
ตกอยู่นี่ตัว
ที่บ่เห็น
<laughs> กลับหายครับกลับหาย เสียกสังเกตเสียก
อยากอยู่ใส่
ข้างหลังบ่ข้างไหน
ใส่ละที หมองว่างคือบ่มีกันว่า
หายครับเดี๋ยวนี้กลับหายท่านได้พอ
เดี๋ยวว่าง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ใกล้ๆแหละครับ ไว้เดี๋ยว อ๋อใส่ใหญ่ครับพูดนะ หมาหน่อยครับ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว ตามหาว่าสันครับ
หาบ่เห็น เสียกดำพวกแม่นหรือเสียกสายพันธุ์
ตัวนี้มันเป็นจังซี่แหละครับส่วนมาก บ่กัดขาดกะ
จับอยู่นี่
มันสิพาไปครับมันถือบ่จัง
เอาแม่มไว้นี่ก็ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเบิ่งติดตามหลังต่อไปครับ เอาครับหลังนี้ก็
ถึกใหม่ๆเลยตอนนี้เลยอยู่นี่
ครับหมานี่แล้วครับผม จัดไปครับผม <laughs> บ่ได้มื้อนี้บ่ได้ออกมาหากินไกลหรอกครับอยู่แถวใกล้ๆบ้าน บ้าน เฮาเนี่ยครับผม เชียงราย ในเขตอำเภอเจ้าของครับไปไกลบ่ได้ครับผมย่านโควิด
มันเยอะ หลังนี้บ่มี ผ่านไป
อ่าครับ บักหลังต่อไปครับผม โอ้ถึงแล้วครับผม สดๆเลย เลียดหน่อย นะครับเดี๋ยวรอลุ้นเก็บกันครับผมรอลุ้นหลังต่อไปครับ นะครับมาใส่มันเป็นน้ำครับผม แต่รอบก่อนมาใส่มันบ่มีน้ำครับมันแห้ง นี่เขาเจ้าเฮ็ดน้ำปัง อ่าครับรอลุ้นทำกันนี่ครับผม หลังนี่สิถือว่าครับผม เป็นน้ำครับผมมันย่างครับ โอ้ เปียกเบิด บ่โดนครับบ่ถูก หลังนี้ก็บ่ถูกครับผม นะครับ เฮ้ย ถูกป่ะครับ โอ้ถูกแล้วครับผม โอ้ หนูหน่อยครับ ตัวมันใหญ่ หมันด้วยครับครับผมหมัน เก็บมันครับผม นะครับ หล่นหลังต่อไปครับผม หลังนี้ถือป่ะครับผม เอ้าถือแล้วครับ โอ้ มันมันครับผม อืมเบิ่ง ใส่สวยครับเดี๋ยวขอเจ็บกันครับผม สวยใส่สวยครับผม มัน นะครับเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม ดูดกับบ่ออกครับผม <laughs> ครับเดี๋ยวรอลุ้นหลังต่อไปครับ